Q TAYMEE ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีโอกาสได้ไปจับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า มานะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีถ้วนๆเลยนะฮะ ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นมา ได้รู้ไปจับสัมผัสมาได้เล่นๆ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็รวบรวมข้อมูลเท่าที่จะรู้เนี่ยเบื้องต้นมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการใช้งานนะครับ แล้วก็ทำรีวิวแบบเต็มมาให้ชมกันอีกด้วยนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยในคลิปนี้เอาข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้รู้กันก่อนมาฝากกันเท่าที่ผมไปสัมผัสมา จะเป็นไงกับ Galaxy Z Flip ห้า ตัวนี้เชิญชมครับ พูดถึงดีไซน์ก่อนเลยนะครับ โดยรวมแล้วคล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆนะครับ อย่างเฟรมเครื่องก็เป็นอลูมิเนียมแบบเงานะครับ มีที่สแกนนิ้วด้านข้าง มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตรงที่พับก็มีคำว่า Samsung อยู่นะครับ รวมไปถึงอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็มีที่ใส่ซิมนะครับ แล้วก็มากับ ยู เอส บี สี่ ครับแต่กระจกด้านหลังเปลี่ยนนะครับ เป็น Gorilla Glass Victus Plus เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นกระจกแบบเงาด้วยในรุ่นนี้ และสีที่เห็นอยู่คือสีเขียวมิ้นท์ครับ นอกจากนั้นก็มีอีก สาม สีด้วยนะครับ นั่นก็คือขาวครีมครับ ม่วงลาเวนเดอร์ แล้วก็ดำกาไฟ สิ่งที่เห็นว่าเปลี่ยนได้ชัดเจนที่สุดคือจอด้านหน้า หรือว่าจอด้านนอกนั่นเองนะครับ มาเป็นไซส์ใหญ่เลย สามจุดสี่ นิ้วแล้วครับตัวนี้ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ย จอมีขนาดเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เต็มตาเลย ซึ่งประสบการณ์จอนอกเต็มแบบนี้เนี่ย ผมมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับ Motorola Razr สี่สิบ Ultra มาแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกันแต่มีจุดต่างกันเล็กน้อยครับเวลาจอติดนี่จะเห็นชัดเลยว่าบริเวณขวาล่างของ Samsung จะมีการวึบขึ้นมาหลบกล้องนะครับ ในขณะที่ Motorola Razr สี่สิบ Ultra เนี่ยก็จะเป็นจอเต็มกินตรงกล้องไปเลยนะครับ ซึ่งที่ Samsung ทำแบบนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ตัวกล้องเนี่ยมารบกวนสายตาหรือว่ากินพื้นที่หน้าจอไปนั่นเองครับ จุดนี้ก็เลยเป็นจุดแตกต่างหนึ่งนะครับ นั่นคือจอด้านนอกนั่นเองที่ต่างจากค่ายของ Motorola นั่นเองครับ และอย่างที่แตกต่างกันในการใช้จอนอกก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่ง Motorola เนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างด้วยของจอด้านนอกนะครับ เนื่องจากซอฟต์แวร์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Samsung เขาทำมานานแล้ว แล้วก็ทำมาได้ดีด้วย ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ จอนอกพอจอมันเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเซตแอปที่เราต้องการใช้นะครับ เปิดเรื่องของ Calendar สภาพอากาศนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกเอง เรื่องของ Samsung Health แล้วก็โทรศัพท์สามารถกดโทรได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีลูกเล่นเสริมที่ไปดาวน์โหลดเพิ่มได้อีกนะครับ ตอนเปิดตัวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าการใช้งานเบื้องต้นนะครับ พอจอข้างนอกเต็มเนี่ย อย่างการเปิดแมปต่างๆ มันก็เต็มตาทีเดียวนะครับ ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเปิดฝาขึ้นมาเลยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถใช้งานแอปอื่นได้อีก อย่าง YouTube เองนะครับ ก็สามารถดูได้เต็มตามากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากจะดูจอเล็กขี้เกียจเปิดฝาขึ้นมาก็ แล้วแต่ก็ดูได้นะครับสำหรับจอนอก และน่าสนใจตรงที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนอกได้หลากหลายรูปแบบนะฮะ ซัมซุงเขาก็เซตมาให้เยอะเลย แล้วแต่ละแบบนี้ก็เรียกว่ามีดีไซน์มีความแตกต่างกันออกไปที่บอก character ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองปรับเล่นเดี๋ยวรอดูตัวเปิดตัวอีกทีนึงว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าดาวน์โหลดเพิ่มได้อีกครับ แล้วก็บางรูปแบบเนี่ยสามารถ customize เรื่องของ shortcut ต่างๆได้ด้วยนะครับ ส่วนจอด้านในก็ยังคงเหมือนเดิมครับ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนถ้าถามถึงเรื่องรอยพับก็ตามที่เห็นนะครับ มันอยู่ที่ว่าตอนที่คุณใช้เนี่ยมุมแสงมันตกกระทบตรงไหนนะครับ ถ้าตกกระทบพอดีก็อาจจะเห็นนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นปกติแหละ คือมันเป็นจอพับไง มันก็ต้องมีรอยพับนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวขายจริงมันจะลึกหรือมันจะน้อยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็น unit ที่ผมได้มาเล่นก่อนนะฮะ อาจจะพับมาแล้วหลายครั้งก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ ซึ่งแน่นอนนะในเรื่องของการพับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการพับตั้งกับโต๊ะใช้งานนะครับ จะกางเต็มๆก็สามารถทำได้ฮะ ตั้งเป็นตัวเซลฟี่ต่างๆก็ทำได้หมดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วของรุ่นนี้นะครับ Galaxy Z Flip นั่นเองและรุ่นนี้รุ่นที่ห้าครับซึ่งองศาในการพับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ อย่างอันนี้พับใกล้ๆจะปิดเนี่ยก็จะได้องศาประมาณนี้เลยนะครับ น้อยกว่า สี่สิบห้า องศาอีกนะครับ แล้วก็ กางเปิดเนี่ยค้างไว้ก็นี่เลยได้เยอะเลยนะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ดีตรงจุดนี้ครับ แล้วในส่วนของเรื่องการถ่ายภาพล่ะกล้องเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยได้ข้อมูลมานะครับว่ากล้องเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ แต่เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวรอดูวันเปิดตัวแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึงครับ แล้วก็กล้องเซลฟี่ทางด้านในนะครับ ก็เหมือนจะสเปคเดิมเลยก็คือ สิบ ล้านพิกเซลครับ ซึ่งผมเอง test ภาพกล้องหน้ากล้องหลังไปนิดหน่อยนะครับ เอามาฝากกันเบื้องต้นแล้วกัน ส่วนในเรื่องของสเปคนะครับ ก็อัปเกรดมาใช้ชิปตัวล่าสุดอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งก็แรงขึ้นแล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย แบตเตอรี่เองก็น่าจะเท่าเดิมนะครับที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์แต่ก็แน่นอนอย่างที่บอกว่าชิป Snapdragon แปด Gen สอง นั้นประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็คาดว่าแบตเตอรี่จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนั่นเอง ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากการไปลองจับเครื่องเล่นๆเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ พอดีได้เวลามาประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามรีวิวกันอีกทีนะครับ ว่าข้อมูลต่างๆนั้นยังคงตรงตามนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองงานเปิดตัวด้วยวันที่ ยี่สิบหก นี่แหละจะได้รู้กันแล้ว แล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ Samsung แล้วก็จะได้โค้ดมาเนาะ อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้จองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึง สิบ สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งคุณก็จะได้สิทธิพิเศษเลยอย่าง Samsung Care Plus สอง ปีนะครับ ก็คือประกันจอแตกแล้วก็อุบัติเหตุนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรเพิ่มมูลค่าสูงสุดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเดี๋ยวจะได้รู้กันในวันที่ ยี่สิบหก นี่แหละนะฮะว่าเป็นอะไร รวมไปถึงได้เคสแบบ Clear Gadget ด้วยนะครับ มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทฟรีไปเลยสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็ Pre-order นั่นเองครับดูจากข้อมูลเบื้องต้นแล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างนะครับ กับการอัปเกรดจอหน้าแล้วก็มีการอัปเกรดเรื่องของสเปคนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลองส่งความเห็นมาได้นะครับ ว่าคุณคิดยังไง และคุณคิดว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่ และคุณผู้ชมจะถอยไหมกับ Galaxy Z Flip ห้า ตัวนี้ครับ ลองเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามรีวิวด้วยแล้วกันนะฮะ จะมีรุ่นไหนมารีวิวอีกสำหรับ Samsung Galaxy เนี่ย มีแต่ผลิตภัณฑ์น่าสนใจที่จะเปิดตัวยังไงก็ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ